ภาพรวมการอภิปรายวันนี้เกินคาดหมายไหมครับ
พร้อมครับ
หรือว่าคิดว่าไม่เท่าที่ควร
ก็วันนี้การ พิจารณายติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ตอนเช้าก็ขลุกขลักเล็กน้อยเนื่องจากการจราจรในบริเวณโดยเฉพาะทางสภาเนี่ยติดขัดมาก สมาชิกก็เดินทางมาช้า ก็กว่าจะครบองค์ประชุมได้ก็ เกินเวลาไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแต่ถึงอย่างไรก็ตามทีหลังจากครบแล้วเราก็มีการดำเนินการตามที่เรากำหนดวางแผนไว้ว่าง่ายๆ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า เราก็บอกกับบรรดา ฝ่ายค้านว่าการอภิปรายถ้าจะล่วงเกินหรือเข้าไปในเขตเกี่ยวกับเรื่องสถาบันเนี่ยคือเข้าไปแล้วเนี่ยจะยากเพราะทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเราบอกว่าไม่อยากให้เขาเข้าไป เหมือนกับเราป้องปรามว่าอย่าเข้ามานะเพียงแค่เริ่มต้นก็ใช้เวลาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ก็ถือว่าวันนี้ เราได้ ทำงานในส่วน การอภิปรายในส่วนที่ไม่เขาล่วงเกินหรือเข้ามาในส่วนของ สถาบันได้ผล ในส่วนอื่นๆก็อย่างที่ พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านที่ได้รับชมนะครับ ก็ไปอย่างนี้ฮะก็เรื่อยๆไปเรียงๆนะครับก็ ต้องทนนะฮะ4 วัน
แต่คนทางบ้านก็มองว่าเหมือนกับสามสสอย่างคุณปรินาคุณศิระและคุณไพบูลย์เนี่ยมาตั้งป้อมตีรวนการอภิปรายซะหลาย ๆ ครั้งเนี่ย
คือถ้าดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นการตีรวนหรอกถ้าอยู่ในกฎในระเบียบในกฎในเกณฑ์หรือไม่มีการเสียดสีหรือพูดจาฟุ่มเฟือยหรืออะไรก็ปล่อยมีหลายท่านเนี่ย แทบไม่ได้มีการประท้วงเลยแต่ก็มีบางท่านเนี่ยก็ ติดกึกติดกักก็อยู่ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็เป็นไปตามธรรมชาติเราไม่ได้ไปบอกว่าต้องประท้วงนะ ต้อง พยายามไม่ให้เขาพูดนะไม่มี พูดได้เลยและแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ผมฝากเอาไว้ก็คือ การใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย วันนี้เจ้าหน้าที่หลายคนเขาก็บ่นว่าถ้าถูกฟ้องเนี่ย เจ้าหน้าที่คนที่อยู่ที่สภานะถือว่าเป็นจำเลยด้วยเพราะเป็นผู้เปิดออกไปยังสาธารณชนทั้งหลายเขาก็ห่วง ในการที่เขาบอกอย่าให้มีการฟ้องร้องกันเลยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็เป็นห่วงข้าราชการที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเขาก็บ่นมาแต่ก็บ่นมาไม่ค่อยดังแต่เราก็เผอิญได้ยิน นะครับ
ท่านประธานครับตามกรอบอะไรนี่ยังจะลงมติในวันเสาร์อยู่หรือ
คือเราก็ต้องยืนตามเดิมอ่ะแต่ถ้าเผื่อวันนี้เราถือว่าเราปล่อยให้เขาอภิปรายได้เต็มที่ อย่างพอท่าน กุมานิตแล้วก็ทราบว่าจะเป็น ท่านธีรัชชัย แล้วก็ไปเรื่อยๆอีก 2-3 ท่านแล้วก็ใกล้ๆเที่ยงคืนแต่ผมก็พยายามว่า ทำอย่างไรที่จะต้องให้มีการอภิปรายอย่างน้อยๆเนี่ย คืนละวันละเนี่ยอย่างน้อย 10-11 ชั่วโมงแต่ถ้าไม่ถึงหรือไม่นั่นก็ โอกาสที่ว่า4 วันนี่ว่าจะครบก็แสนยาก เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ดูพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่เราก็อภิปรายให้เขาอภิปรายเต็มที่ แล้วในวันนี้ก็มีข้อมูลเท่าไหร่ก็ให้ใส่ได้เลย อย่างวันนี้ก็เป็นการอภิปรายท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาที่เขียนในญัตตินี่ก็เขียนแบบดุเดือดเนี่ยแต่คนที่มาอภิปรายก็เป็นไปตามอย่างที่เห็นเนี่ย ก็ไม่ได้ ไม่สมราคาเหมือนอย่างที่เขียนในญัตติว่าง่ายๆนะครับ
แต่ท่านนายกก็ดูเก็บอาการได้ดีนะครับ
ก็ท่านก็วันนี้ท่านใจเย็นขึ้นเยอะ คือท่านเมื่อปีที่แล้วก็ถือว่าท่านใจเย็นแล้วปีนี้ใจเย็นกว่าเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ ท่านก็เวลาตอบก็ ตอบแบบเนื้อหาสาระเนื้อเต็มๆเลยไม่มีน้ำเลย นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
อันนี้เป็นผลมาจากการติวร่วมเป็นการติวของพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าเป็นการเตรียมตัวของนายกรัฐมนตรีเองเลยครับเนี่ย
ทุกๆด้าน ทุกๆด้าน โดยพร้อมเพรียงกัน นะครับขอบคุณครับ
เที่ยงคืนครับ ลุงป้อมกับ ฝ่ายค้านไม่สมราคานะ
พูดเร็วไปไหม ไม่สมราคา แหม
ไม่สมราคา